เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Teardown นะครับ กับ Cameraman โอ้โห ดูตัวอย่างเท่เลย ตัวเบ้อเร่อมากๆครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะประเดิมด้วยรถโรงเรียนของเจ้าหมีก่อนเลย
มาแล้วรถโรงเรียนมาแล้วนี่บึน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 ชนชนนี่ไล่นี่
นี่ โอ้อย่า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 ชนชัดอย่าชนชัดโอ้ บ้าบ้า เอ่อเท่าไหร่ครับ ขอขึ้นไปหน่อยสิ
ยี่สิบบาท
เอาละขึ้นมาแล้ว จ่ายแล้วยี่สิบบาทนะ
ขึ้นราคาแล้วสี่สิบบาทแล้วใบหนึ่งใบเขียวใบหนึ่งเป็นสองใบ
มา เอาขึ้น ขึ้นราคาแล้วเหรอ เร็วจัง <laughs> อ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเอารถโรงเรียนนะครับ
ขึ้นแล้ว
ไปชนเจ้า cameraman ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ
นี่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 ดูดูต้องถอยก่อนถอยก่อน
ดู ฟืบนี่ไงเอา
จึ๊กเดี๋ยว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 
นั่นไง ยังไม่ทันเริ่มเล่นเลย
ทำไมมันได้เครื่องบินไปด้วยอะฮะดู
<laughs> กลืนกินไปด้วย
ดูดูดู ดู
อ่ะ
นี่นี่ดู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 เครื่องบินก่อนดูเครื่องบินดูเครื่องบิน
มัน มันกลับไปเหมือนเดิมแล้วเนี่ย
อะไรติด ไหนไหนมามามาขึ้นมาขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วไปแล้วนะจะขับแล้วนะ
เออ ใช่ ไปเลยปื
ไปเลยปืนปืนปืน
ด
ปืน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 ไปเร็วนี่เครื่องกำลังสูง
มาแล้วโอ้ดูรถโรงเรียนสภาพ เออโดนมือ
โล
ไม่โดน โอ้โหโดนลำตัวเต็มเต็ม
โอ้โห ตัวเต็มเต็มเล
มาอีกรอบปึ๊บปึ๊บชนกล้อง
ย โอ้โห เต็มหัวเลยโอ้โห
โอ้โหเฉียดไปนะครับ ขอดูหน่อยซิบินมาดูนะครับ ตอนนี้ด้านหลัง โอ้โหอ่ะปล่อยให้รถลอยลงไปนะครับ จม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวรถน่าสนใจมากกว่า ขอดู
นี่
ดูรถโรงเรียนนะครับ สภาพรถโรงเรียน
งงงงง
โอ้โห ไม่ไหวจริงๆ
งดอก
คันต่อไปดีกว่า
ไป
เมื่อกี้ เออเราลองรถโรงเรียนไปแล้วใช่ไหมเจ้าหมีอ๋อ
นี่ฉันอยากลองโรงเรียนไฟดูบ้างมันน่าจะ
อ๋อแบบไฟ อันนี้เหรอ
แรงหรือเปล่า
นี่ครับ รถโรงเรียนไฟวืบ
รถ นี่รถโรงเรียนไฟนี่เป็นไง
ถอยหลัง
นี่รถลายไฟนี่เท่ด้วยบอกไว้ก่อนเลย
มา เท่มากเลย
รถสมัยก่อนจึ๊ก
นะเอาเอาอีกแหละ
นี่ชนก่อน ชนก่อน
<laughs> มันต้องจิ้มก่อนใช่ไหม
ต้องชนก่อน ใช่ต้องจิ้มก่อนให้เกิดโมเมนตัม
อ่า นี่ไงโมเมนตัมโมเมนตัมเป็นยังไง
นี่
นี่ไงโมเมนตัมไม่โดนเลยแบะ <laughs> นี่ดูสภาพ เละ
ภาพรถ
ดูข้างบนสิ
เป๊ะตุ้มเป๊ะ
หลังคาหายไปหมดเลยอ่ะอ่า
โอ้ย my god ทุบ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 
ทุบ ทุบทุบ
ทุบทุบมันทุบทุบรถนี่แหละทุบรถ
ทุบรถทุบรถเร็ว เจ้าหมีทุบเร็ว
ทุบรถทุบรถนี่มาขึ้นมา
อ่า ทุบรถแล้วไปต่อได้เหรอ
ได้ได้ได้ลองดูอันนี้ชนตรงไหนเจ้าตรงไหน
เมื่อกี้ไม่โดนเลยอ่ะ เอาลำตัวมา
โดนเลยเหรอลำตัวก็ได้มาลำตัวนะลำตัว
ใช่ใช่ ลำตัวเลย
เอาลำตัวแล้วกัน
โอ้ท่านผู้ชมดูครับ
เดี๋ยวก่อน
ดูสภาพรถ
ถอยหลังยากเว้ยบุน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 
โอ้โห เหมือนรถเหมือนรถจะพังแล้ว เจ้าหมีสภาพรถไม่ไหวแล้ว
บุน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  บุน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 
สภาพรถ ไปแล้ว เอ โอ้ยสวย
ว้า
อันนี้สวยงามสุดๆโอ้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 โหโอ้โห
ว เป็นไงเอ๊ะว้าว
อ่ะให้ดูสภาพรถนะครับเหลือแค่นี้ <laughs>
แค่โครง
ใช่เหลือแค่โครงรถเท่านั้นไปดูแบบว่าคันอื่นต่อดีกว่าปะเออมาตั้งลำก่อน
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไปเลย
ไปแล้วนะ
บึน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 ไปเล
อื อปืบ
ย
นี่ไงล่ะ
เต็มกล่องเลยสุดยอดไปเลยเจ้าต่อตอร์ปิโด
เป็นไงฉันก็ขับแม่นนะดู
ว้าวแล้วดูลากลากมาลงโอ้โห
โอ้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 ลากลากลากลงมา
โอ้
ฟืบลงมาข้างล่าง
ดู เปียวเปียว
นี่ เอ่อเอาปืนบ้างมะลองยิงใส่มันบ้างมะ
ปืนนี้ปืนนี้ปืนสิเอาเลยเจ้าต่อตอร์ปิโดขับเลยเดี๋ยวฉันนั่งไปด้วยไป
ใช่ใช่ถอยหลังถอยหลังยาว
เร็ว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 
โอ้แต่คันนี้มันอืดมากเลยอะเจ้าหมีทำไงให้มันเร็วอ่ะเนี่ย
ลองเดินหน้าดูน่าจะไว
อ๋อเหรอ
ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน
แล้วมันยิงได้มะเฮ้ยยิงได้เป็นเลเซอร์
น่าจะยิงได้ไหนดูดิ
เมื่อกี้ฉันยิงเป็นเลเซอร์
ว้าวสุดยอดไปเลยไปเลยยิงมันยิงมัน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยิงให้มันดูก่อนฟืบยิง ยิงไม่ได้แล้วอะโอ้
ก็มาใช้
โอ้ดูสิมันล้อเลียน
ดูมันกวักมือเรียกใหญ่เลยมันล้อเลีย้นดูดิสงสัยยิงไม่ได้แล้วต่อตอร์ปิโด
โอ กระสุนหมดแล้วครับเสียดายอ่ะเผลอยิงไปเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวครั้งหน้าลองใหม่แล้วกันมา
ไม่เป็นไร
แล้วก็ฟืบอ่ะ
ไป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 
ฟ
ไปืไป
บ ไปเลย นี่แหละระเบิดไปเลย รถระเบิดนะพวกเราก็กระจาย <laughs> โอ้กิ่งกัน
ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องยิงแล้วมันคือระเบิดอัดเม็ดนี่เอง
โอ้ ใช่ว่า
ว้าวสุดยอดไปเลย
อ่ะเดี๋ยวฉันจะลองปืนนี้ดูอ่ะเข้าไปใกล้ๆก่อนฟึบฟึบอย่าตกอย่าตกอย่าตกนะโอ้ยเบรกเบรกเบรก
เข้าไปใกล้ๆสิ
missile missile นี่เป็นปืน missile นะครับลองดู ฟึบ ดีเอาไปโดนไหม
ไหนดูดิ นี
หุย่โดน
โอ้โหสุดยอดเลยยิงอีกได้ไหม
นั่นไงโดนขาอยู่อย่างนี้ต้องลองชนบ้างดีอ่ะถอยหลังนะครับดูประสิทธิภาพนะครับ
ไหนไหนลอง
ไป ฟ
สมรรถนะเป็นยังไงบ้างดูดิโอ้โหแรงแรงเอาเรื่อง
ืบ ยิง ตาม แล้วก็ยิง ฮึดโอ้ยลงมาแล้ว
ตายไหมเนี่ย อ้า
แปะ
จม
โอ้โห เจ้าหมีเอาคันไหนดีอ่ะจะเอาอาวุธอีกไหม
นี่ ฉันอยากเล่นคันนี้คันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหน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 อ่ะคันนี้เหรอโอ้โห นี่มันรถแบกรถชัดๆเลยนี่ดาโอ้โห
เดอะแบกเดอะแบกบอกไว้ก่อนเลยว่าเดอะแบก
เดอะแบกนะครับ อ่ะนั่งด้วยมีกระบะข้างบนด้วยฉันว่านะกระบะน่าจะ <laughs> น่าจะตกลงมาก่อนอ่ะเฮ้ยฉันสามารถขึ้นข้างบนได้ไหมคันนี้
สามารถขึ้นได้แต่กระบะร่วงนะ
เฮ้ย นั่งได้ด้วยนั่งข้างบนได้ไม่น่าจะล่วงอ่ะฉันขับอยู่อ่ะเจ้าบีขยับได้ไหม
ใช่ นี่ ขยับได้
โอ้ไป <laughs> ไปเลยไปอย่างนี้แหละ
มันจะไปได้ไหมเนี่ย
ไปอย่างนี้เลย
ดูดิ
นี่แหละ
เอ้า
โอ้ กระบะหนีก่อนแล้ว
นี่
โอ้ดีนะฉันนั่งกระบะดูรอดคนเดียวกระบะโหดว้า โอ้โห อ่าอันนี้รถดับเพลิงนะครับมาดูกันว่าจะโหดแค่ไหนมาแล้วรถดับเพลิงฉันขึ้นมาแล้วเรียบร้อย
ไปเลยบุนบุนบุ
ไปเลยฟูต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 ู
น บุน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 บุ
ไปแล้ว
น
โอ้โห แรงเหมือนกันนะเนี่ย้
ณจุดจุดนี
อ่า
นี่ไง
โอ้อย่าอย่าติด
ดูรถดูรถ
อย่าติดอย่าติดอย่าติดลงมา
เงี้ยว
ลงมาแล้ว
เงี้ยวปู
ปื๊บ
มเรียบร้อย
โอ้โหมาอยู่กับเศษซากตรงนี้นะครับมีคันไหนที่ทุกคนอยากจะให้แบบ
อันไหนดี
request เล่นก็คอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคนอุ้ย
ไหน
นี่มันลีมูซีนเหรอ
ลีมูซีนเอาลีมูซีนมาดิ
ยาวมากลีมูซีน
เอาเอามาหน่อยเอามารับหน่อยเอามารับ วี ไอ พี ตรงนี้หน่อยเร็ว
อะรับใครนะ
วี ไอ พี
เดี๋ยวโอ้โหต้องใส่สูตรมารับเลยหรือเปล่า
ไหนไหนไหนเกิดมาไม่เคยขึ้นเลยรีมูทรงรีมูซีน
ฟืบ อ่ะได้ขึ้นกันแล้วทุกคนอ่ะขึ้นกันเลย
ไอ้ตรงนี้ไปเลย
ลีมูซ
ไปไปไปี
น
นี่ไปเลยรีมูซี
ไปแล้วลีมูซีนอืด
น รีมูซีนว้าวโอ้โห
บ้าบทะลุโอ้โหทะลุหัวใจ
ทะลุ ทะลุเลย
ด
ทะลุโอ้โห
ี
สุดยอด
เป็นไง
ทะลุเลยว้าวเป็นรูเลยเก่งมาก
ฉันขับเก่งไหมเจ้าหมี
เนี่ยรถไม้โบราณบอกไว้ก่อนเลยโหดแน่นอนดู ดูดิดูดิดูดู
โอ้โหเร็วเหมือนกันนะเนี่ยดู
เร็วเนี่ยเร็วเนี่ยดูดูรถืรถไม้โบราณ
อ ดฟืด ฟืดฟาดฟืดฟาดไปเลยปะ
นี่นี่นี่ ปึ๊ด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 ไปเลยไปเลยื
ว ดชนชนเต่า โอ้เฉียว
โอ้โห
โอ้เฉียวไปนิดเดียวด้านหลังวะด้านหลังวะ
นี่นี่แต่ด้านหลังชนด้านหลังสิ
ได้เลยฟ
โอ้โห
ื บ ไป
ไอ
ชนข้า
โอ้โหเข่าหัว่เข่าแตกนี่แหละข้อพับพังเลย
นี่แน หัวเข่าโอ้โห ตอนนี้สภาพแบบ cameraman ไม่ไหวแล้วนะครับโอ้
ภาพ cameraman เยินมากๆ
ใช่คันไหนดีเจ้าหมีไหนดูซิ
มันอยากได้คันใหญ่เนี่ยคันใหญ่คันนี้เนี่ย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 
โอ้คันใหญ่เบ้อเร่อนี่เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ยักษ์ใหญ่มดนี่รถตักรถตัก
รถตัก
รถคันละร้อยล้านเลยเนี่ยบอกไว้ก่อนเลย
โอ้โหคันนี้จะไหวไหม
จะเป็นร้อยล้านพันล้านเลยเนี่ย
ฟ
ไปเลืยฉันยืนดู
บ ยืนดูอะไรอ่ะหมุนมาทางนี้
ว้าวสุดยอดเลย
อ่ะแล้วก็ถอย
ไปเลยยก
ถอยตั้งหลัก
ไปเลย
อือ
บุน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 
ไหวไหม ไหวไหม เอาไป
โอ้ โหวนวนยิ่งยวด
นี่นะเต็มหน้า
นี่เต็มหน้าเลย
ลำกล้องพังแล้วนะครับซี
โอ้โห
ซี ที วี
โอ้โหไม่ดูมันโบกมือไม่ช่วยฉันด้วย
นี่ครับ ก็เรียบร้อยเป็นไงค้างที่แขนตรงนี้
ทางที่แขน่
สุดเท เร่งเครื่องเหรอ
บุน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 เร่งเครื่องเร่งเครื่องแล้วขวดซ้ายขืวาซ้ายขวา
เร่งเครื่องอืดอ ดอืดอืดตักแขนฮึด
ได้ไหม อึด
ฮึด
อึดอีกนิดเดียว้
ไปแล ว
ไม่
ไม่
ขาขา
โอ้ยลากขาได้อยู่
โอ้
เป็นไงรถคันนี้โหดไหม
ขา ขาแตกเลย
นี่
โอเค
ไหนเอาให้ดูหน่อยนี่ครับ
ภาพ สยองขวัญมาก
ขาหลุดเลยขา cameraman นะครับนี่ยังร่วงไม่หมดนะเนี่ย
<laughs> ยังลงไม่หมด
อ๋อ
ไหนอีกอันหนึ่งอีก
ใช่ มามาดูคันนี้กันมากเลยกว่านี่เจ้าหมีฉันบอกแล้วไงว่ารถยาวๆเนี่ยมันน่าจะยากนะ
แต่มันสนุกไงรถน้ำมันเนี่ยเอาไปเลยรถน้ำมันเชื่อฉัน
ไง อ๋อเหรอได้เลย ว
ใช่ไปเลยขับไปเลยื
ดเอาทางขวาบ้างดีกว่า
บึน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 
ทางขวา
ขา
โอ้
เหนียว
ทางขวา ขวาจัด
โอ้โหโอ้โหโอ้โหรถน้ำมันอีกเอารถน้ำมันอีกเจ้าต่อตอปิโดรถน้ำมันอีกน้ำมันน้ำมัน
นี่ไง ได้ได้ได้
น้ำมันน้ำมันมีตั้งหลายคัน
ฉันว่านะเมื่อกี้ เมื่อกี้น่าจะขวาจัดเกินไปอ่ะน่าจะตรงไปอย่างเดียวดีกว่า
ใช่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 ตรงอย่างเดียวเลย
อ่ะมาละต้องช้าๆใช่ไหมฟึบ
ขึ้นมา เร็วเร็ว ช้าช้าใช่ใช่ใช่
ฟึบ ฟึบฟึบฟึบตอนเลี้ยวช้าๆนะครับ
ค่อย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 เดี๋ยวช้า
ทำไมมันบิดไปข้างเนี้ยตรงไปเลยได้ปะ
ตรงไปเลยก็ได้ปะ
เออ
ไปเลย
อ่ะตรงไปเลยนะครับ
ไป
นี่ครับปึ๊บเอาไปเลยนี่ไงตูม
บึ้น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  ไปเลย
โอ้โหขับยากนะครับแต่ว่า damage แรง
โอ้ my god โอ้ยคันไหม
ฉันว่านะเซิร์ฟล่มแน่เลยเอาอีกคันหนึ่งอ่ะอ่ะคันต่อมานี่ดีกว่าเครื่องบินรบพร้อมรบ
ไปเลย
เออไปแล้วฟืบบิน
วิ โอ้โหบินสวยมากเลยวิว
ฮึบ ไงล่ะ
โอ้โหหัวกล้องพังเลย
นี่เป็นไงฉันบินเก่งมาเจ้าหมี
ยอดไปเลยบินเก่งมากเลยโอ้โห
เออโอ้โห
ไคแม็กสุดไคแม็ก
นี่ครับเพื่อนๆนี่คือสภาพของ cameraman หัวหลุดไปเลยกล้องหลุดไปแล้วนะครับ
ใช่ดู โบกมือด้วยเห็นไหมเนี่ย
นี่ครับโบกมือครับตึงจึง มือยังอยู่นะครับ โอ้ รอดมาได้ไงโอเคทุกคนใครชอบคลิป Teardown อย่างนี้นะครับให้เราแบบว่าเอารถต่างๆมาชนหรือว่าใครอยากให้เอารถอันไหนอ่ะไปชนศัตรูนะครับก็คอมเมนต์บอกกันเยอะๆเลยแล้วเจ้าหมีนะครับแล้วก็เบนดี้นะครับเราจะมาเล่นกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกับ Teardown cameraman โบกมือเร็ว
บ๊ายบายโบกมือบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย